ก็มีหลาย ๆ คนแสดงความเป็นห่วงมา หลาย ๆ คนก็แบบ มีนมีอะไรพี่ช่วยได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไร
เออ ยื่นมือเข้ามาช่วย
ยื่นมือช่วยขอบคุณทุกคนมากครับ ตอนนี้ยังได้อยู่ฮะแต่ถ้าหลังจากนี้อัตคัดจริง ๆ อาจจะยื่นมือหาพี่ๆนักข่าวทุกๆคนก่อนนะฮะ
ขอยืมเหรอ เพราะเราต้อง
ไม่ได้รันทดขนาดนั้นนะฮะ ก็เปลี่ยนพาดหัวข่าวให้ด้วยนะฮะ อย่าบูลลี่เข้ากองเลยครับผม อร่อยครับ แล้วก็คือก็เป็นหนี้จริงเป็นหนี้จริง แต่ว่าก็ ก็มีเวลาในการผ่อนของมันเนาะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ ใช่ใช่
ก็คือตามราคาที่ข่าวลงพาดหัวเลยไหมครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับผมแล้วก็มันมีเวลาของมันอ่ะมีหลายหลายปีหลายหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้ต้องแบบรันทดต้องแบบกู้หนี้ยืมสินมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีแผนในการจัดการของเราอยู่แล้วกัน
พอข่าวออกไปคนเข้าใจผิดเยอะคนมาแสดงความแบบเป็นห่วงเยอะ
ใช่คือทุกกองอะแสดงความเป็นห่วงผมมาก แล้วก็
มีกองให้เลยปะ
มีคนยื่นข้าวกองให้ แล้วก็แบบมีนอยากกินอะไรบอกแม่สวัสดิ์ได้เลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ดีครับดีครับคือเราว่ามันก็เป็นการ manage เรื่องเงินเราแล้วกันช่วงนี้ก็ save หน่อยแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ
เออ
อัตคัดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นรูปผมไปเที่ยวก็วอนอย่าดราม่านะฮะผมคนเรามีการแบ่งสรรปันส่วนการใช้เงิน
เออ
เราว่ามันคือการแบบบริหารจัดการเงินในรูปแบบหนึ่งมากกว่า เป็นจริง ๆ ครับที่เลขออกมานั่นแหละฉะนั้นก็ใคร
ใกล้ยังครับ
ผู้ใหญ่ใจดีก็มอบงานให้ได้
ใกล้แล้วบอกว่าอ๋อตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์เหรอ
เพิ่งเริ่มเลยตอนนี้น่าจะเหลืออยู่นั่นแหละเท่าตัวเลขที่บอกเลยครับ
เหนื่อยไหมครับมีน
ไม่เหนื่อยนะ เราว่ามันก็เป็นโอเคมันอาจจะมีความเหนื่อยแต่เราว่าทุกงานมันก็เหนื่อยเหมือนกันหมดแหละ แต่ มันเหนื่อยแล้วมันเห็นผลอะเราเห็นว่ามีบ้านมีรถที่เราอยากได้มีครอบครัวที่มีความสุขแล้วเราก็ได้ใช้จ่ายเพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ โอเคอะเหนื่อยแต่ว่ามันมีความสุขที่ได้เหนื่อยอะ
แต่เราก็ยังไหวใช่ไหมครับในการทำงานเพื่อจะแบบปลดหนี้ให้เราสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไหวครับไหวไหวมากเลยมีแรงเดิมอีกนะทุกคนน่าจะเข้าใจนะ สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยทำงานไปวันๆก็อาจจะ ไม่มีแรงเท่าไหร่แต่พอแบบเลื่อนแอปธนาคารดูแล้วเห็นว่ายังมีเลขตัวนี้อยู่เนี่ย
เออ
มีแรงอะนะมีแรงหายง่วง
ตำแหน่งเลขมันไอ้นี่เลยเหรอมันเคลื่อนเยอะไหม
มันไม่เคลื่อนเลยครับสีเขียวที่บอกจ่ายแล้วมันเคลื่อนไปแค่นิดเดียวเองครับ แต่มัน30 ปีไงมีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
คิดว่าอายุเท่านี้กับหนี้จำนวน24
ใช่
ล้านมันเยอะมันมากน้อย
อุ้ยแม่บอกให้ท้าได้เลยนะ ไม่น่ามีคนอายุเท่าเราที่มีหนี้เท่าเราจากตัวเอง
คิดว่ากี่ปีจะหมด
<laughs> วางแผนไว้สัก6-7 ปี ไม่เกิน10แล้วกันเพราะว่าตอนนี้24เนาะกะว่า30 31อะไรเงี้ยหมดแล้วก็หลังจากนั้นก็อยากใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆแล้ว
แล้วตอนนี้มันชิลไหมครับกับการไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกติไหม
ถ้าถามมินใช้ชีวิตปกตินะก็อาจจะ save ลงจากเมื่อก่อนบ้าง แต่ว่าก็โตขึ้นด้วยไม่ค่อยมีเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยภาพรวม มีความสุขเหมือนเดิม แบ่งเวลามีโอกาสก็ไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยแต่ ทุกวันนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าแบบเราอยู่กองแค่แบบ7 วันต่อสัปดาห์เลยวันนี้โชคดีได้มาร่วมงานแบบอีเวนต์อะไรเงี้ยดีใจมาก
มีผู้ใหญ่แบบอยากเปย์ให้แบบให้เอายืมเงินไปก่อนเพื่อจะได้โปะก้อนนั้นมีไหมมีไหม
<laughs> มีคนยื่นมือแต่ว่าก็แบบปฏิเสธไปเพราะว่าแบบไม่ได้อยากสร้างหนี้เพิ่ม <laughs> เออ
ว่าก็มีเวลาไปสวีทกับดีม
แหมเข้าเรื่องเก่งมากคนนี้
เออ
มันก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นอ่ะเนาะทุกๆอย่างมันจะได้แบบ manage กันได้
อันนี้เป็นทริปอะไรครับทริปที่ไม่ต่างคนต่างทำงานแล้วก็เลยแบบ
หาเวลาหาเวลา
มากระชับความสัมพันธ์เหรอหรืออะไร
มันก็ต้องคนเรามันก็ต้องมีเวลาไปไหนมาไหนกันบ้างอะเนาะใช่หมายถึงทริปไหนเนี่ยทริป
ทริปทะเล
อ๋ออ๋อใช่ใช่แต่เป็นทริปที่เราแบบจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปกติจะแบบมีแก๊งดำน้ำไปด้วยกันเนี่ยจอยกันประมาณปีละครั้งอยู่ตลอดตั้งแต่ช่วงโควิดมา
อ๋อได้
เราได้ชิมน้ำทะเลไหมว่าน้ำทะเลรสชาติ
นะ
อยากให้ตอบก็หวานนะดิเออเค็มเหมือนเดิมเค็มเหมือนเดิม <laughs> เราเฉยๆเรากลางๆ
หวานไหมสรุปหวานไหม น้ำทะเลเค็มแต่เราอะหวานไหม
มันสบายใจขึ้นไหมคะเพราะว่าหลายๆคนหรือแฟนคลับเขาก็เปิดโอกาสในการต้อนรับตัวดีมเองอะไรอย่างเงี้ย
เราว่าเราก็สบายใจมากขึ้นนะเราว่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆของมันอะเนาะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดทุกๆคนเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดปัญหากับใครไม่ได้แบบส่งผลที่ไม่ดีกับใครอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่มันจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆทุกคนมีความสุขมากขึ้นถ้าเรามีความสุขมากขึ้นเราก็สามารถมอบความสุขกับทุกคนได้มากขึ้นครับ
แล้วดีมเองอะครับตัวดีมเองเพราะว่าเห็นแต่ก่อนในคลิปอะดีมก็จะไม่ค่อยกล้าพูดนอกจากเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ยใน
แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนเปิดมากขึ้นเอาเรามาออกด้วยอะไรอย่าง
เออตอนนี้มันแบบเออ
ข้อตอบรับสบายใจขึ้นไหม
เงี้ย
คือเหมือนเราคุยกันว่าเราก็ ทำให้ทุกอย่างมันสบายใจสบายใจที่ตรงไหนก็ที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราแบบถ้าไม่มีใครมาถามเราก็ไม่ได้บอกอะไรใครเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้แบบถึงขั้นแบบว่าจะแบบ โอ้โหต้องแบบโชว์หรืออวดอะไรจริงจังเงี้ยไม่ใช่สายนั้นเท่าไหร่
แล้วเป็นไงบ้างครับช่วงนี้มีเวลาให้กันไหมเพราะว่าดีมเองก็งานเยอะเหมือนกันนะไปทำ YouTube ไปต่างประเทศไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ก็ คือผมอาจจะเป็นพวกที่แบบเวลาจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่จะแบบโอกาสตรงกันต่อแบบต่อเดือนต่ออะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ล็อกไว้จริงๆเนี่ยน้อยครับก็ได้เจอกันบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบบ่อยหรือมีโอกาสถี่ขนาดนั้น
ใช่ใช่